สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UT9 Win กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะหายไปนานนะโดนปิดไป7วันนะช่องแค่นี้ยังโดนคน report เลยนะทำกันได้ลงคอนะ EC Slot นะท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามให้ถึง100 sub ด้วยท่านผู้ชมนะผมก็ยังแจกเหมือนเดิมนะถึงจะโดนปิดไปเพราะว่าผมพูดไว้แล้วนะว่าถ้าครบ100 sub ช่องนี้ผมจะแจกตลอดครับผมท่านผู้ชมนะทุกๆ100 sub นะห้าวจัดไงมาแพ้ไม่ติดเพครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมจะเป็นไม่คุณอย่างยิ่งนะผมไม่ต้องการอะไรนะต้องการแค่กดติดตามกับกดไลค์ผมแค่นั้นพอครับผมแจกโดยใจบริสุทธิ์จริงๆนะไม่ต้องการอะไรเลยครับผมหรือว่าใครอยากเล่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมอยู่ในช่อง YouTube นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะวันนี้ผมตั้งใจมาเล่นแกเรโนเมกาเวครับผมท่านผู้ชมนะไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าซื้อ free spin อีกแล้วมาครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นแกเรโนเมกาเวนะมาอธิบายให้ฟังกันคร่าวๆครับผมตัวเสือชีต้าผมแพ้สุดลองมาก็คิงคองจระเข้ไฮยีน่านกฟลามิงโก้แรดคือวายผม scatter จะเป็นรูปนี้นะครับผมนี่ครับผมโบนัสแรดสีทองทองนะท่านผู้ชมนะมาวันนี้เราจะซื้อกันที่ 8,000 นะท่านผู้ชมนะมีงบมา 20,000 มาดูกันว่าจะเดือดหรือเปล่า ผมก็ยังจะเลือกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะนี่ครับผมท่านผู้ชมนะเราจะเลือกที่5รอบนะเอ้ย5รอบเริ่มต้นที่คูณ10แหละถูกแล้วเราจะไม่สุ่มนะเพราะว่าผมไม่มีดวงด้านสุ่มจริงนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห15รอบเริ่มต้นที่คูณ10ก็สุ่มนะ แต่มันไม่ได้ท่านผู้ชมนะมันยากนะ สังเกตง่ายผมค่า2 3เปิดแรกไม่มีวายมาอยู่ช่อง2ช่องนี้นะก็คือแบบว่า bye bye ได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ยอ้าววายไฮยีน่ามานะแต่คูณน้อยจัดครับผมท่านผู้ชมนะเสียดายจริงๆนะ ไฮยีน่ามานะแต่คูณเราน้อยนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นซื้อเป็น 4-5 หมื่นนะเรียบร้อยนะแตก 6-7 หมื่นนะเมื่อกี้ ไหวไหลครับผมท่านผู้ชมนะไนท์ครับผมไนท์วิน อ้าวเฮ้ย ได้แค่นี้เองเหรอ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผมท่านผู้ชมนะไม่รอดนะอะไรกันครับนี่ครับผมเราต้องเพิ่มเบ็ดละ มาขนาดนี้แล้วเราต้องใส่ครับผมท่านผู้ชม 14,000 ไปเลยครับผมวัดเลยนะ สุดท้ายนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ร้อนนะผมเฉยๆมากนะอยู่ที่9วินผมบวกเยอะมากครับผมท่านผู้ชมนะ ต้องตามมาแล้วครับผมบอกเลยนะ โอ้โห15รอบเริ่มต้นที่คูณ10อีกแล้วเหรอ ต้องสุ่มแล้วมั้งผมว่านะ เก็บคูณไปก่อนท่านผู้ชมนะเปิดแรกๆนี่รบกวนเนี่ยค่าเก็บคูณได้ถ้ามันเข้าได้นี่ work มากครับผม โอ้โหได้แต่คิงคองครับผมท่านผู้ชมนะไม่น่าจะรอดนะไม่มีตัวต่อด้วยครับผม เมกาวินครับผม 6,580 บาทนะ โอเคครับผม 16,000นะท่านผู้ชมนะฟื้นมา ไหลหน่อยนี้ไหลกว่านี้หน่อยเพื่อนเสือดาวเรียบร้อยครับผมเลิกได้แล้วผมท่านผู้ชมนะเกือบตายเหมือนกันนะผม ไหลหน่อยไหลกว่านี้ไหลกว่านี้หน่อยเสือชีต้ามาช่อง2ดิ เรียบร้อยท่านผู้ชมกำไรละ ตัวเจ โอ้โหตัวเจมานะเซนเซครับผมท่านผู้ชมนะเซนเซแล้ว เอ้ยเกือบตายนะหัวใจผมแทบวายครับ UT9 Win ไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับผมตามมาครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมท่านผู้ชมนะ ตามมาได้โลดครับผมท่านผู้ชมนะ เดือดเอาเรื่องนะท่านผู้ชมนะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ มาผมแกเรโน UT9 Win นะยังแจกอยู่อ้าวเหลืออีกเปิดอุ้ยมาโอ้โห เสียดาย เอ้ายังได้อยู่ครับผมท่านผู้ชมนะคูณ18ท่านผู้ชมนะยังเดือดนะอ้าวไฮยีน่ามาเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมนะ ยังไงต่อ หมดแล้วท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอ้โหคูณถึง20เลยเดือดมากครับผมท่านผู้ชมนะไม่ธรรมดานะ เดือดจัดจริงครับผม โอเคกำไร หน่อๆงบ 20,000 วันนี้กำไรมา 17,000ครับผมแค่นี้ก็ยิ้มได้ครับผมท่านผู้ชมนะโอเคอย่างเดือดครับผมแกเรโนเมกาเมนะฝากไว้ตามช่องนี้ครบ100 sub ด้วยนะอยากแจกครับผมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย